บุษบาคาเฟ่เดือนตุลาคม เพลิดเพลินวันหยุดสุดสัปดาห์กับการแสดงพื้นบ้าน เสาร์ที่ 2 และอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคมพบกับลิเกคณะ ทองหยอดอยุธยา ในท้องเรื่อง วิวาอลเวง
มุ่งหน้าฆ่าไม่หมด ใครถอยไม่สักก้าว ตาย แต่ถ้าคนดูแถวนี้อยากมีเรื่องกลางฝนแล้วก็ เดี๋ยวเจอ
เสาร์ที่ 9 และอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคมพบกับลิเกคณะ รัชยานนท์ในท้องเรื่อง โซ่เสน่หา
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นางคือพระมเหสีฝ่ายซ้ายของเรา อนุราชราชา
เสด็จพี่
เกล้ากระหม่อมจะขอตามไปด้วยนะพระเจ้าค่ะ
เสาร์ที่ 16 ตุลาคมพบกับลิเกคณะ รัชยานนท์ในท้องเรื่อง ผู้ชนะใจนาง
ไม่ตกใจหน่อยเหรอเขาบอกรักเลย
ฉันนะ หมายมั่นปั้นมือจะเอาแกทำผัวนะมานานแล้วนะแกก็ไม่ยอมฉันสักทีนึงเนี่ย
นี่แกวะ
อาทิตย์ที่ 17 ตุลาคมพบกับลิเกคณะ นนทวัฒน์ในท้องเรื่อง มิตรภาพแห่งความรัก
เราเองธรรมราชาผู้นี้ อยากจะรู้เหลือเกินว่า ศึกสงครามนั้นน่ะ มีชัยชนะหรือไม่
เสาร์ที่ 23 และอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคมพบกับ บันทึกการแสดงสดฝากไว้ในแผ่นดินล้านนา ตอนค่าความดี
คนเฒ่าได้เมียหนุ่ม ข้านี้ตึงบักกุ้มหัวใจ
เสาร์ที่ 30 ตุลาคมพบกับ หมอลำนามวิหกปีที่ 2
ได้ไหมแม่มาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจอย่าตัดเยื่อใยไปรับแล้วไม่กลับมา หลบหน้าตาหรือพันยา
อาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมพบกับหมอลำคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพราะอายบ่ได้มา มีเพียงน้ำตาพอเป็น
บันเทิงครบรถตลอดเดือนตุลาคมที่บุษบาคาเฟ่ช่อง 38 Good TV โทร 020263399